ตามติดชีวิตดาววันนี้นะคะ จะพาไปตามติด ห้า หนุ่มวง Instinct หลังจากปล่อยซิงเกิลเพราะๆมาให้ได้ฟังกันหลายเพลง วันนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเขาวางแผงอัลบั้มในชุดที่ สาม ที่ชื่อว่า Endless ซึ่งทางค่ายต้นสังกัดอย่าง Genie Records ได้จัดงานแถลงข่าวเชิญสื่อมวลชน พร้อมเปิดมินิคอนเสิร์ตเล็กๆ ให้แฟนๆของ Instinct ได้ชมกันแบบติดขอบเวทีอีกด้วยค่ะ ตามติดชีวิตดาวก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะได้ล้วงลึกไลฟ์สไตล์ของพวกเขาทั้ง ห้า คนมาฝากกัน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันค่ะ
ฮาร์ดดิสก์ดำไปนิดนึงพี่ เพลงนี้ฮาร์ดดิสก์ดำไปนิดนึง เลเวลไม่เท่ากันนะฮะ
ที่ฉันทำให้เธอ ต้องท้อใจเหลือเกิน ทั้งที่มีเพียง หัวใจ คงไม่พอ ตื่นขึ้นมาได้แล้ว จะมัวคอยเฝ้าฝันไปถึงไหน ตื่นขึ้นมาได้แล้ว หัวใจ เดินออกไปเผชิญความเป็นจริงที่เจ็บปวดและแสนเศร้า ว่าเราไม่ได้คู่กันไม่ใช่เธอ ไม่ใช่ฉัน เปิดใจแล้วยอมรับมัน สักวันก็คงผ่านพ้นไป แต่งหน้าครับ ทำผมด้วย
เริ่มจากงานแถลงข่าว ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของพวกเขาเลยทีเดียว ดังนั้น ห้า คนก็เลยขอตัดผมเสริมหล่อ แล้วก็แต่งตัวให้ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยละค่ะ
แล้วตรงนี้นะ
อันนี้เป็นเสื้ออะไรอะคะพี่
เอาเสื้อ เป็นเสื้อยี่ห้อผมเองครับ ยี่ห้อ มิสเตอร์ Sex Man ครับ ไว้ก็มาขายเอางาน art ตัวเองมาทำเป็นเป็นงานครับ มีสามลาย
มีกี่ลายคะ
อืม มีสิบลายครับ นี่ just sex and rock
อันนี้พี่ออกแบบเอง
ใช่ครับเขียนเอง
แล้วร้านอยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่มีครับ อยู่ในเน็ตครับ
ไง
เดี๋ยวเราจะทำเว็บเป็นทางการครับ เดี๋ยวทำทำ Facebook เป็นทางการ เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะครับ แต่ตอนนี้เข้าไปดูในเอ่อ Facebook ผมได้ แล้วก็ Facebook ผมชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิสเตอร์ เซ็กซ์แมน หุหุหุนะครับพิมพ์ติดกัน คือพิมพ์ว่า มิสเตอร์ Sex Man ขึ้นแล้วล่ะ มิสเตอร์ Sex Man
ดื่มเข้าไปในคืนนี้ ให้มันลืมนาทีที่เคยรักกัน มองไปเห็นคนเป็นร้อยพัน ก็แอบไปคิดไปฝันว่าเธอนั้นยืนอยู่ ใครๆก็ร้อง ร้องเพลงกันไป แต่ว่าฉันร้องไห้ทำไมไม่รู้
อยากใส่สีขาวครับ มันคอเหมือนจีนด้วย น่าจะแมทกันหน้านะ
เธอไม่มีทางรู้ ฉันโดนที่ไหนว่ารักกันจริงที่แท้ ก็เป็นแค่ฝัน ไม่ต้องหลอกฉัน
ก็สบายๆวันนี้ วันนี้วันแถลงข่าวนะครับ ก็แนะนำสมาชิกใหม่แล้วกันแนะนำจริงๆแนะนำบ่อยแล้วนะสมาชิกใหม่ อืมใหม่เสมอนี่พี่บีครับ ครับ
เฮ้ยใส่ไม่ได้ว่ะอัน
พี่บี อ้าว ไงเนี่ยพี่
เสื้อมันครับ
ครับ พี่บีมือเบสนะครับผม
เสื้อครับหรือพี่อ้วน
พี่บีนี่
มันมีสองกรณี
เอ่อเป็น backup ให้ Instinct มาแต่ชุดแรกนะครับ
เสื้อมันครับ
หนึ่งชุดสองพี่บีเล่น
เฮ้ยไม่ใช่
ก็เลย เอามาอยู่วงซะเลย พี่ก้องนะครับ
เดี๋ยวจริงจังนะสิ
แต่งหน้าอยู่นะครับพี่ก้องก็เห็นอย่างนี้ก็ใจดีนะฮะรักเด็กครับ เน้นเน้นมารักเด็ก
พี่ก้องเป็นไงบ้างคะ
ใช่ไหม โดยเฉพาะเด็ก เด็กๆเด็กๆเล็กๆพูดน้อยฮะแต่ว่านานๆจะยิงทีบางทีก็หงายหลังหมดเลยครับ ตีดิอ่ะตีตีตีครับ
เคยเป็นแบ็คชุดสี่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อยังไม่ถึงใช่ไหม
ตีนี่เพื่อนเก่าครับตั้งแต่สมัยเรียนทั้งที่ไม่ได้เรียนมหาลัยเดียวกันแต่ไม่รู้เป็นเพื่อนกันได้ยังไง
อืม
ก็เคยเล่นดนตรีด้วยกันมา เล่นตีเคยตี backup ให้สมัยผมกับปาล์ม ทำวงเกิร์ลครับนานมากแล้วครับแล้วก็เล่นกลางคืนกันอยู่พักหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะ
คนคนละคนกันเลยอ่ะ
ถูกใจไหมคะ
เอ่อ ตอนแรกตอนแรกออกออกแนว ก่อนตัดออกแนว พามนิดๆพอตัดแล้วก็ รู้สึกมั่นใจขึ้นนะ วันนี้ต้องเต็มที่หน่อย
หลังจากได้เห็นตัวตนของห้าหนุ่มแบบใกล้ชิดกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อกับหนุ่มปาล์มนักร้องนำของวง ซึ่งจะมาเล่าถึงที่มาที่ไปของอัลบั้มชุดนี้ที่มีถึง สิบเจ็ด เพลงด้วยกันค่ะ
สิบล้านสิบล้าน สิบล้าน รวยรวยรวยสิบล้าน รวยสิบล้านรวย Instinct เฮ้รวยสิบล้าน โอ้ยสวัสดีครับ
หลังจากเตรียมพร้อมกันมาตั้งแต่เรื่องของดนตรีจนกระทั่งเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมห้าหนุ่มก็รอแค่เวลาที่จะได้เจอกับแฟนคลับและก็สื่อมวลชนในงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะ จริงๆไม่น่าจะตื่นเต้นเพราะว่า เล่นคอนเสิร์ตเล่นโชว์มาเยอะ
ปอ
แต่รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้น่าจะพวกแฟนคลับพวก
ปอ ไม่อยู่อ่ะ
นักข่าวค่อนข้างเยอะก็เลย
ปอถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าจะเป็นขีดเปลี่ยนเพลงเพลงช้าขึ้นเป็นเบรกที่สองอ่ะ
ตื่นเต้นตรงเนี้ยครับตรงตรงมีนักข่าวตรงอะไรเนี่ยแหละก็เลยแบบ
เอาลุลาไว้เพลงที่สามเลยเอ้ยเพลงที่สองเลย
แล้วอาจจะต้องมีสัมภาษณ์มีถามถึงประวัติความเป็นมาวง
เพลงช้าลุลาฉันได้ไหมปวดของไทย
ก็เลยแบบ คือเหมือนมาทุกคนมาเจาะลึกวงวันนี้โดยเฉพาะก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
นะไม่ค่อยได้ไหมอะไรหรอก ให้รักเดินทาง
เมส
อัลบั้มชื่อ Endless นะครับ Endless ก็พูดถึงว่าเรา เรามีอาชีพในวงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นนักดนตรีจริงๆทั้งชีวิตก็เล่นดนตรีกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ตามเราก็ยังคงทำดนตรีกันต่อไปก็คือสรุปง่ายๆคือ Endless ก็คือเรากับดนตรีเนี่ยคงต้องคู่กันไปตลอดจนไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยจนมันจะตายไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือไม่ไม่ได้แยกจากกัน ประมาณนั้น Endless
อือฮึ
นิรันดร์
เอ่อถึงผู้ฟังถึงสิบเจ็ดเพลง
ครับ
ทำไมมันคุ้มขนาดนั้นนะคะ
ก็อัลบั้มตัวเองก็สิบสองเพลงแล้วแล้วก็ มี เพลงพิเศษจากละครนะครับมามามาเพิ่มด้วยก็ คอนสี่แล้วก็หนังไม่ใช่หนังนี่เป็นเพลงพิเศษสำหรับ ช่วงที่โปรดส่งให้มาฉันทีที่เป็นเวอร์ชันช้านะครับก็พิเศษเพลงหนึ่งก็ก็สิบเจ็ดเพลงคือทำแล้วก็เสียดายออกอัลบั้มทีต้องใส่หมดนะใส่เต็ม
พูดถึงความจริงที่เจ็บปวดที่บอกว่าพี่ปาเป็นคนแต่งเพลงนี้เองใช่ไหม
ตอนนี้เจ็บปวดก็เป็นเพลงที่แต่งไว้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ต้นๆของอัลบั้มนี้ก็พูดถึงเรื่องของ ก็ ความรักที่ คบกันแล้วมันมีแค่รักอย่างเดียวมันไม่มีอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือเราอยู่ในวัยที่แบบว่าต้องคิดแล้วว่าเราจะทำไงต่อไปให้กับชีวิตคู่อะไรเงี้ยให้มันรอดอะไรเงี้ยทีนี้ ถ้า มันไม่มีอนาคตเลยอยู่กันไปแล้วก็ไม่รอดแล้วก็รักกันไปวันๆทะเลาะกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วเราก็น่าจะแบบว่า ถึงเวลาที่จะต้องมานั่ง ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่ง คิดกันได้แล้วว่าเฮ้ยมันจะไปรอดไหมถ้าเกิดมันไปไม่รอดเราต้องเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดว่าเราจริงๆเรามันไม่ใช่คู่กัน เลิกกันก็วันนี้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยว ดูหน้าตีก็รู้ว่าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป
พบกับความมัน
พบกับความมันข้างล่างชั้นยี่สิบเอ็ดนะครับ
ตามวันที่คิวบาร์
ช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อกับงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มที่สามที่พวกเขารอคอยกันมาถึงสามปีงานนี้ทั้งห้าหนุ่ม Instinct จะมีอะไรมามอบให้คนดูกันบ้างช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
เครียด เดี๋ยวเจอกันครับ
ปิ๊กจะติด เอามาอยู่ไหมเนี่ย
อะไรอยู่นะคะ หาอะไรอยู่นะคะ
แว่น
ปิ๊ก
แว่น สวยละ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ ไม่งั้น ไม่ได้
ทำไมล็อกต้องใส่แว่นนะคะพี่
เรียบร้อย เพราะว่า หลบสายตาผู้คนมั้งครับ
แต่ถ้าไม่มีแว่นนี่จะไม่มั่นใจเลยปะ
เมื่อก่อนก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้ชินไปแล้วครับต้องมีครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้รู้สึก รู้สึกว่า
จริงเหรอ
ผมก็อยากรู้ว่าตอนนี้คนเยอะไหมเพราะว่าไม่ได้แอบดูเลยครับ ก็เป็นวันที่รอคอยมา เป็นก็เป็นความฝันอย่างหนึ่งที่เวลาออกอัลบั้มแล้วก็จะมี งานแถลงข่าวแบบ
นี่ไง
เรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยฮะ ผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะอัลบั้มนี้
มีคนฝากมาให้ครับฝากมาให้ปอครับ
อืม พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
โอ้ย
ขอบคุณมากนะตี โอเครู้ละ
จากใครคะพี่ปอ
จาก คน พิเศษครับคนพิเศษคนหนึ่งครับ พิเศษมากครับ
ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหม ใจจะบอกว่าในโลกนี้
สิบล้านแล้วสิบล้าน
สิบล้าน
สิบล้าน
รวยรวยสิบล้าน รวยสิบล้านรวย Instinct รวยสิบล้าน
อ่ะโอเค
สวัสดีครับ Instinct รวยสิบล้าน
โลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
นะ อย่าปล่อยให้ฉันนั้นเพ้อไปวันวันอย่างนี้ ช่วยเอามือเธอมาลบไปด้วยกันนะเราคงมีวันนั้นที่แสน คำว่ารักฉันพูดมาตลอดเลย ที่เธอเคยเคยได้รับฟังแต่เธอก็รู้คนเรามันรักข้างเดียวไม่ได้ ฉันเลยต้องมา เพราะความตา รัก รักฉันได้ไหม ไม่รักใครอยากให้เธอเปิดใจให้กัน ขอสัญญาในชีวิตฉันว่าจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ได้โปรดรักฉันได้ไหม ไม่อยากต้องเห็นเธอเป็นของใครจะอยู่บนโลกนี้ยังไง ถ้าไม่มีเธอ ที่ข้างกาย จะอยู่บนโลกนี้ยังไง ถ้าไม่มีเธอ มารักเธอ
ขอเสียงดังๆให้กับ Instinct สวัสดีครับ สวัสดี
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวงร็อกคุณภาพของบ้านเราที่น่าติดตามมาก ๆ เลยทีเดียวละค่ะ เพราะผลงานที่พวกเขาสร้างสรรค์มาให้เราได้ฟังกันนั้น แต่ละเพลงเรียกว่าโดนใจเต็มๆ แถมยังจัดมาให้ถึง สิบเจ็ด เพลงในหนึ่งอัลบั้ม ซึ่งแต่ละเพลงจะเพราะแล้วก็ซึ้งแค่ไหน ต้องไปหามาฟังกันได้แล้วนะคะสำหรับ Endless ของห้าหนุ่ม Instinct ค่ะ ส่วนผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถแบ่งปันเรื่องราวหรือว่าติดตามข่าวสารของรายการตามติดชีวิตดาวได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ตามติดชีวิตดาว แล้วกลับมาพบกับรายการตามติดชีวิตดาวได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาออกอากาศซ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทางช่อง X Channel แห่งนี้ค่ะ